หายาก ไปซอกบ่อนต่อก็คนต่อหลาย มันอยากดับแล้วว่าแท้กะ สบายดี FC หมดทุกผู้ทุกคนเนาะ FC ใหม่ FC เก่าเนาะ วันนี้สิพามาเบิ่งนกสองโตเนาะ อยากแบ่งออกอยู่นะ โตนี้ โตนี้โตหนึ่งเนาะทุกคน <coughs> โตนี้เฮาอยากแบ่งออกอยู่เนาะ โตนี้นี่ งามอยู่เด้ แต่ว่ายังแหอยู่เด้ โตนี้นะ กินหมากกินหัวอาหารเรียบร้อย โตนี้นะ โตนี้ก็เป็นแก่ป่าเนาะทุกคน นี่ นกแก่ป่า อ้าว ยังแหอยู่ ก็มี FC หลายท่านเนาะ มีแต่ถามเฮาแบ่งบ่ แบ่งบ่ เฮาแบ่งเด้อ แต่ว่าบางบ่อนเฮาก็ส่งให้บ่ไป ให้บ่ได้เนาะ มันไกล มันยาก สิมาแบ่งสองโตเนาะมื้อนี้ โตนี้โตหนึ่ง แล้วนี่ <coughs> กรงเขียวนี่โตหนึ่ง คนนี่ คันไผสนใจเนาะ นี่ โตนี้เฮาก็เลี้ยงแต่โดนเลยเด้ <coughs> แต่บ่เคยได้เอาออกมา หาก็ออกมา 3-4 มื้อหลังฮะ ออกมาใส่กรงแนวนี้ อันนี้ก็เป็นแก่ป่าเนาะ งามโตนี้ ทรงงามดี นี่ โตใหญ่โตงามดีเนาะ ปิดปิดโลดนะ โตนี้ก็คัน FC สนใจเนาะ เม้นใต้วิดีโอได้เนาะ ใต้คลิปได้นี่ โตนี้ก็สิแบ่งให้ FC แหละ คัน FC ท่านใดมักแท้ๆ เนาะ ก็โตหนึ่ง 450 บ่รวมค่าส่ง นี่แหละ นกงามๆ นี่เนาะ ไผอยากได้นกไปฝึกไปนั่นเอาเนาะ ติดต่อเฮาได้ นี่ ยังมีสองโต อยากสิแบ่งออก มื้อนี้ก็ <coughs> เอามังหุ่งเนาะให้มันกินเนาะนี่ มีมังหุ่งก็ เสริมให้มันกินเนี่ยกินแต่หัวอาหารอะไรก็มันก็บ่นะ ต้องเอามากให้มันกินเนี่ยทิศหนึ่งจากเทื่อหนึ่ง สองเทื่อก็ดีเนาะให้มันกินเนี่ย นกมันจึงแข็งแรง ตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งเขาก็แบ่งราคาเดียวกันเนาะทุกคน แบ่งแบบ ราคาเบาๆนะ กงหัวจุกเฮายัง สี่ห้า ห้าตัวทีมงานมายืมไปต่อ ยังบ่ทันได้เอามาส่งนะอีกตัวหนึ่งนะ จักเพิ่นสิได้บ่ไปมาเมื่อวานว่ามันบ่ลงเหยียบตุ้มเนาะ ไปมาเลย เฮาแชทถามเมื่อวานนี่นะ มื้อนี้ยังไปอีกอะถ้าเบิ่งมื้อแลงเนาะเพิ่นสิได้บ่ ตัวนี้งามหัวบ่แตกทุกคนเลี้ยงแต่โดนเลยนะ ตัวนี้นะ นกมันเป็นนกแก่ป่าฝั่งลาวเด้อนี่ นกกรงหัวจุกฝั่งลาวเนาะ เบิ่งตัวนี้อีกตัวนี้ก็แบ่งราคาเดียวกันเด้อทุกคน ตัวนี้ แบ่งราคาเดียวเนาะ แบ่งราคาเดียวกันกับตัวเมื่อกี้เนาะตัวกรงเขียวเนาะ แห่อยู่ได้ตัวนี้นะเอาแห่อยู่ เอาแห่แต่บ่ตามกรงเนาะ แต่มันเจ็บมันเคยตามกรงเลยนะ มันเคยตามแล้ว มันเจ็บแล้วมันลาบเลยนะ มันก็มีแต่บินมันก็มีแต่แห่อยู่เนาะแต่มันก็บ่ตามแล้ว อันนี้ก็ มะละกอให้มันกินเนาะ แบ่งราคาเดียวกันแต่บ่รวมค่าส่งเนาะ สี่ตัว400นี่ ทุกคนเอาลงมาตุ่มมาเทียบเสียเดียวแต่ว่าตุ่มตัวนี้ต่ำโพดเนาะ <coughs> ตุ่มตัวนี้ต่ำโพด มาให้เบิ่งไกลๆเนาะ ตัวนี้บ่แห่ปานใดเนาะตัวนี้ บางคนอาจสิว่าเขาแบ่งแพงเนาะนกนะเป็นตัว400นะ นกยามนี่หายากทุกคนมันนกมันจับคู่แล้วมันบ่อยากลงเลยได้ไปต่อก็ มันลงยาก หาก็เริ่มยากเลยนกเดี๋ยวนี้นะ หายาก ไปซอกบ่อนต่อก็คนต่อหลาย มันจักดับแล้วว่าแท้กะ มีก็มีเป็นบางบ่อน มันลึงตุ้มหมดเลยนะ มันลึงมันนั่นหมดเลยเนาะ มันเข้ามาใกล้มันก็บ่กล้า มันบ่กล้าลงเลยได๋ มันบ่คือแต่กี้ไปต่อ บ่อนมีเลยได้ นี่แหละ <coughs> โตละ 400 ทุกคน บ่รวมค่าส่ง บ่รวมค่าฝากเนาะนี่ สิมาให้เบิ่งอีกโตนี้ โตนี้เอาแห่เด้ทุกคนเอ้ย โตนี้ โตนี้ตุ้มต่ำเนาะทุกคน <coughs> ตุ้มต่ำตุ้มเตี้ยอยู่ นี่นกกะดองไปดองมาอยู่ ไป เกาะขึ้นมาคือเก่าเนาะ นี่ทุกคนเอ้ย นกก็งามอยู่ นี่เนาะ เกาะไว้ <coughs> เกาะไว้คือเก่าก่อน กี้เอาลงให้ FC ทุกคนเบิ่งเนาะ ว่านกมันเป็นแนวใด มันงามบ่ เฮาจึงอยากแบ่งออกหั้นนะ มันก็งามอยู่เด้ งามก็ใช้ได้อยู่เนาะนี่ <coughs> มาเบิ่งนกอยู่คอกเด้อ มีสองโต นอนตากแดด ยืนตากแดดเซยเนาะทุกคน นี่ <coughs> อันนี้สองโตเนาะ โตแม่โตหนึ่ง โตผู้โตหนึ่ง อันนี้นะ ว่าสิผสมพันธุ์กับมีนกดอกแตง <laughs> นกดอกแตงก็เฮ็ดนกต่อเนาะ ต่อได้มื้อหั้นสองโตก็ปล่อยคืน นี่แหละ เราอยากแบ่งสองตัวพุ่นเนาะทุกคน แค่นว่า FC ท่านใดสนใจเนาะก็ คอมเมนต์เข้ามาได้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันชอกยากนกนะมันมาอยู่มื้อเช้านี่ก็มาประมาณ 5-6 ตัวมันบ่ลงแล้วมันลึงแล้ว นี่แหละมีโอกาสมันสิไปเลาะต่ออยู่ไกลๆไปเลาะไปแถวไกลเอาเนาะ แถวไกล คนต่อหลายละ บ่แต่คนต่อนกนะ เนี่ยคือเขาว่าเนาะ FC ท่านใดสนใจเนาะ โอ้ก็ ที่จบ <coughs> คลิปลงเพียงเท่านี้เนาะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ นกกับบัวลายแหละ 4 ตัวทั้งหมด หากับนกดอกแตงเนาะ นี่แหละบางคนก็ถามมานกเหลืองๆแม่นนกอย่างเนี้ย นกอันนี้ชื่อนกดอกแตงเนาะ โอเคเนาะทุกคน เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้แหละ